ขยะทุกอย่างเก็บนะครับ เป็นถุงพลาสติกเก็บหมดนะครับเก็บหมด
เราอยู่ที่พัทลุง เราอยู่สงขลาบางอำเภอไม่มีทะเล วันนี้เรามาถึงแล้วก็ขอให้พวกเราทำความดีที่นี่ รับทราบ รับทราบ
ระวังหัวบังมือนะครับ ครับปิดครับปิด
เอาเก็บเก็บเก็บ
ระวังหัวนะครับระวังหัว
พวกเราจะเก็บภาพ ความประทับใจไว้นะครับในใจ
ไปหาลักยิ้มนางเงือก อยู่ข้างไหน มีไหมนักยิ้มลักยิ้มอยู่ตรงไหนลักยิ้มตรงไหน อ่ะพูดหน่อยพูดหน่อย ได้กอดนางเงือกแล้ว
ได้กอดนางเงือกแล้วครับ
สวยไหม
สวยครับ
มีลักยิ้มไหม
มีครับ
ไหนอะ
นี่ไงครับลักยิ้ม
ลักกอดแล้วยิ้ม ลักกอดแล้วยิ้ม
ลักกอดแล้วยิ้ม ก็รู้สึกดีใจครับได้มาบำเพ็ญประโยชน์ กับเพื่อนๆ ทุกๆคนครับหลายๆคน ก็ไม่เคยมาเลย ครับอยู่บ้านไม่เคยมาเลยครับ แต่มาอย่างนี้ก็มาในเก็บหญ้าแหละซ่องเก่ง ขยะมันหนีนะครับ มันไม่ย่อยสลายนะครับ เผาไปแล้วก็ทำให้เกิดแก๊สเรื่องกระจกนะครับ มันเป็นสาเหตุของ โลกร้อนครับ ฉะนั้น ใช้ได้ครับแต่ว่าทิ้งให้เป็นทีเป็นทางครับ อย่าทิ้งเป็นพาน แล้วก็ ขอความร่วมมือกันสักทีแล้ว ใช้ได้ครับอย่าทิ้งครับ ทิ้งได้ให้ลงถังครับ กับรักสิ่งแวดล้อมกันสักนิดครับ
เลี้ยงไอติมเด็กอะ
เลี้ยงไอติมเด็กอะ <coughs> ชื่อร้านอะไรนี่ ชื่อร้านอะไรนี่
น้องปาล์มไอศกรีม
น้องปาล์มไอศครีม
ทำดีได้เกียรติครับ
ต้องใส่ครับด้วยถูกต้องแล้ว
ไอติมริมเลอร่อยครับ
ขึ้นอย่างเร็วขึ้นอย่างเร็ว
ระวัง
ดูไหมดูไหมดูไหม น้ำทะเลเค็มป่ะ เร็ว ไหม เอากล้องหน่อย
จับแถวด้านหลังยืนจ้าอย่างบนนี่กอดคอกัน ด้านหลังจ้านะครับจ้า